เฮ้ยพี่วี
เดี๋ยวพี่วีเร็ว
เฮ้ยพี่วีเออ เกือบ ตายบอ
เล่นล็อกเกอร์ไปก็จบกุนกินว่ะ เฮ้ยเกิดมานะไม่เกิดไม่เกิด
สวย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 
เฮ้ยดึงได้เฉย
เฮ้ยเฮ้ยได้ดึงได้ โอ้ย
นั่นน่ะตายนะเกิดเกิดเตะเกิดเตะเกิดกินให้เตะเกิด
ช่วยแข็งช่วยแข็ง เกิดมันเกิดมันเกิดเอาเนี่ย
ให้เตะเกิดให้เตะเกิดกินเออให้เตะเชียว
เออเอาเนี่ยเออ
เออไอเชี่ยจบเลยเกมเนี้ยตึงเกิน
ช่วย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  แค่ติดตามเหรออย่างอื่นได้ไหม
ใช่แค่ติดตาม
ติดอะไรอะครับจะติดใจอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้ หลังไมค์เลยครับ ใช่หลังไมค์เลยหลังไมค์มาเลยน้องกิตบอกว่าหลังไมค์มาเลย
ติด บอก ไม่ค่อยไม่ ค่อยไม่หลังไมค์กับกิจหรอกค่อยหลังม่าน
หลังไมค์มาเลยนะ
เขาเล่นมาอย่างเงี้ย
รู้ รู้รู้จักจอร์ดี้ไหมฮะ
จอร์ดี้
รู้จักจอร์ดี้ไหม
นะ จอร์ดี้
เออรู้จักจอร์ดี้ไหม
อะไร อะไรอะไร
เออ เออไม่มีไรไม่มีไรถามรู้จักจอร์ดี้ไหมแค่นั้นแหละ
อ๋อ
โอ้ยมังกรเล็กจะเสียแล้ว
สวัสดีน้องคิตตี้นะครับ
โหเอาไปเถอะ
เฮ้ยแรง
ปิกแล้ว ลุยกีฬา รับนะ
เฮ้ยพี่ไม่ไหวนะ damage พี่นี่ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีเลยนะ
โอ้โห
ulti ไม่มีนะ
คุณพระสวยเอ้ย สวยเอ้ยสวยมากโอ้ยขอบคุณนะ
ยากเขตอีหยัง
โอ้โห มวยก็มา
เฮ้ยเฮ้ยมวยเจ้าไม่ได้หรอก
ยากโอ้โหมันไม่แหลมเลย
พี่วีเก็บของแล้วนั่น
อันนี้พุช ฮะ
พี่วีเก็บของแล้วบอก
เก็บของทำไมอ่ะ
เก็บอ่าไม่ก็เห็นว่าบอกว่าเก็บของอยู่ไงแล้วเมื่อไหร่กิจจะเก็บของมาอยู่กับพี่เราจะเล่นแค่นี้แหละเออ
เออ
ไม่ไปครับพี่แป้งเอามาหาผม
เออจะเล่นแค่นี้ใช่ไหม เออ
เออใช่ใช่
เองแล้วกัน
แล้วสงสารจริง
อุ้ย
เฮ้ยไม่ได้ว่ะรองเท้านี้เล่นไม่ได้ว่ะ
มาหาผมเองแล้วกัน <laughs> จบเลยกู
เยอะจังวะข้างบน
แป๊บนึงนะ เออไอ้มอทอสก็อยู่นี่นะ
เออ
รองเท้านี้เล่นไม่ได้ว่ะติดใบแบบหนักเกินไปว่ะ <laughs> ผมเปลี่ยนรองเท้าก่อน แบตก็จะหมด
ใส่สองคู่ไปก็ได้นะพี่
หืมใช่ใช่จะใส่สองคู่อยู่มันไม่ทับเนาะ
ใส่สองคู่ไปก็ได้นะ ไม่ทับครับ แต่ถ้าพี่ออกคู่เดียวกันนะทับ
แต่ว่าก็วิ่งเร็วเท่าเดิม ฮะท่าอะไรนะ
ถ้าออกคู่เดียวกันนะทับ
อ๋ออ๋อพูดเดียวกันทับอืมไม่บอกไม่รู้เลย
ดุด
เดินเข้าไปแล้ว
ขอบคุณมาก
เข้าไปแล้วไปไหมเอาไหมไอ้
ไม่เป็นไร ช้าไปนิด
ล่าง
แม่งติดแบบ
ค่อยมาค่อยมาค่อยมา
มามา
ล่างตัวเดียวพี่ไปกันสี่ก็เอาให้ตายเลยก็ได้นะเอาให้ตายแล้วป้อมล่าง
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ ได้ป่ะได้ ได้สวยเหยียดเค
โอ้ ย
เฮ้ยไม่ตายเหรอทำไม
ป่ามึงไม่ตาย
เอาป้อม
เนี่ย
อยู่แล้วเด้
เอาป้อมแทนก็ได้พี่เอาป้อมแทนก็ได้มันโผล่บนสี่แล้ว
เอาล่างได้นะเอาล่างได้นะเอาล่างได้นะ
บนปล่อยไป
เออเอาอยู่เอาอยู่
อันนี้ก็เป็น skin ดัตมิลนะผู้โชคดีของเราก็มีด้วยอะไรต่อวะโอนิอาร์ม
แกล้งจีบพี่กิตหน่อยพี่ ค่อยไม่แกล้งหรอกค่อยเอาจริง
เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะมันเก็บฮิวทันอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมันจับ
อย่าพี่ปอบ
มอทอสยังอยู่นี่นะกำลังเดินไปอยู่
ที่อาจจะกลางว่ะ มวยตาย
ค่อยเอาโอ้โหจะตายแล้วบอยเอ้ยสวยอยู่
นี่ขนาดแบบว่า
เอ้ยเอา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 ได้เอาได้เอาได้
รองเท้านี่ยังติดใบนะผมมี flicker ผมก็ลืม
ความรู้สึกว่ามันจะหันสวน
แจกจังวะ
ค่อยพูดลอย ค่อยพูดลอยฟ้า
มวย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 อาจจะดักเอาขวานะระวัง
เห็นไหมเขาอยากเดินใกล้ค่อย
อยู่กลาง
ไอ้มวยยังอยู่กลาง
จะเห็นไหมน่ะ
มันอยู่กลาง
เดินแทบจะสิงค่อยอยู่แล้วจะเห็นไหม
ขวาอาจจะมีมอตอส
ไอ้กลัวคีราเดินกลับมา
อืม
โอเค
นี่น่าตายอย่างนี้นะพี่ด้วงน่าจะเดินมาทางนี้ด้วย ยับยับ นัดนึงโอ้โหไม่ตายน่าจะกริ่มหนึ่งอะ
ไม่มีอันติ
วัด
ไม่ได้ครับไม่ตาย
เออจับแมว
เฮ้ยอันติแล้วเว้ยอันติแล้วเว้ย
เพียบจับ
เล่นกับฟิกเกอร์ยังไงดีวะ
ได้หลายท่าเลยอันติฟิกเกอร์ฟิกเกอร์อันติได้หมดเลย
โอเคเอ้ยโอ้ล่างล่างล่างฝากดูเลยเลย
โอ้โหเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
กันไม่ได้แล้วพี่ผมว่ามวยกับมอตอสมันก็ลงมาด้วย
เออเออเออ
เฮ้ยจกอย่าเข้าไปที่ละที่ละ
เฮ้ย
เออได้อยู่ด้วยวะ
ไอ้เชี่ย
ที่ละมันมีเลือดเลย
เออกูน่าเล่นวันเดอร์ว่ะเออไม่น่าเล่นไอรีเลย
ปลอดภัย
แต่วันเดอร์โดน nerf นี่หว่า
ไม่ได้พี่เด็กเกมก็ตบอยู่ดีแบบนี้
อืม
เริ่มแรงหน่อยๆแล้วล่ะล่างมันประมาณสามตัวอารัมอยู่กับตัวอะไรไม่รู้
จบแล้ว ลำแล้ว
โอ้ เฮ้ยสวย
เฮ้ยมอทอสมอทอสมอทอส
เฮ้ยบักหามันด้วง
เล่นปะล่ะพี่
เชี่ยถอยก่อนนะ
อาจจะดู
ไวอ่ะ
น่าได้กลางอะเนี่ย
ข้างล่าง ด้วงจะตายแล้วบนนั่น
อืมอืมจะตายใช่ป่ะ
ใช่ใช่จะตายแล้วไปเลยไปเลย จะไปกลับบ้านแล้วบอก
สิบเจ็ดวิอ่ะโหกูดาวโคตรนาน
ดึงมาดูดตายนะ
มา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 
อ้าวแถมนี่ว่า
ตายดิครับรออะไร
ไปดันล่างมาแป๊บนึง
เฮ้ยกดเกิดมา
อยู่ล่างบ่ ใครเตะมา
เรียบร้อย
มาบนนี่นะสองตัว
เอ้ยมันหมดแล้วนะ
โอ้โห
โอ้ย เฮ็ดหยังตัดเลือดก็บ่ออกเมทู
เอ๊ะ เฮ้ย ขอโทษได้ไหมล่ะเฮ้ยแอบเห็นอยู่เนาะหรือไง สวัสดีทุกคนค่ะ
กิจเกิดอยู่กิจโคตรรวยอ่ะแปดพันเก้าอ่ะ
สุภาพหน่อยครับ
ชิวเว้ยชิวอยู่
สวัสดีทุกคนนะคะ
ดึงมาได้นะ
ขอโทษที่ไม่ค่อยได้อ่าน
ตัวไหนก็ได้
ดวงไปแล้วนะดวงไปแล้วนะบนอ่ะดวงไปแล้วนะ
นะ
กลางกลางอ่ะ
ตายละตายละตายละ
ดวงไปแล้วนะดวงไปแล้ว
เฮ้ยบักนี้โคตรแข็งเลยบักพี่
ดวงไปแล้วนะ
เอ้ยรอรอให้มันโดดรอให้มันโดด
ปอบ
ไม่ต้อง ไม่ต้องอันติมันก็ได้ไอตัวนั้น
เอาได้นะเอาได้นะพี่ตัวนั้นนะ
<clears throat> แล้วที่ล่ะ
อ่ะ
อุ้ยโคตรโอ้โหไอสัตว์กูสาออก
เพื่อนเราพร้อมอ่ะ
เดินไปจับเองให้
ตายก็ไม่ตายบักผีปอบเอ้ย
เออ เออ
เออ
เออ
โอ้โหกิจทำกิจของพี่
ถอยเลยก็ได้ครับพี่แป๊ก
ออกออกด้วยออกด้วยเฮ้ยสองพันแล้วดาบแดงยังไม่ขึ้นอีกอ๋อสี่สิบ
มันอยู่ก่อนมันอยู่ขวาเยอะ
มังกรเหรอ
ระวังพี่มันเยอะมันเยอะมันเยอะพี่วีสปีดบนไปเลย
ดูเงินค่อยสิ
ถอยนะถอย ดึงได้นะถ้าดึงมา โอเคไป
มาดึงมาดึงมา
ดึงมาตอดนะดึงมาตอดนะดึงมาตอดลึกไป
ดึงมาเท่าไหร่ดึงมาดึงมา
การเล่นแป๊บนึงขอบคุณดาวด้วยครับขอบคุณครับ
ลึกไปลึกไป
ผีปอบมึงเอ้ย แต่ก็
ดึงมาก็ได้นะ
ดึงไม่ได้ครับ ให้บักเมนทอส โหกักตาย
จับแล้วจับแล้วอารามจับแล้วเฮ้ยดวงมา
โอ้ย
มันลงไปหาพี่วะ
ไอ้ยาเต๋เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยขอแข็งก่อนเดี๋ยวค่อยออกจากเลือดมัน
ฟิกทำไมฟิกทำไมเว
ตายไหมเนี่ยมาตอดสวย
ถ้าบอกออกจากเลือดเนาะ
เออศาสตร์หกวิ
ขอแข็งก่อนขอแข็งก่อนขอตัดเลือด
เฮ้ยพี่วีเล่นได้
โอ
ก่อน
ได้ได้ปะ
้เย็ดเคแม่งหลบพี่ไม่มีท่าแป๊บนึง
มันบ่ได้แข็งเลยเว้ย
ผมมีเกิดผมมีเกิดผมมีเกิด
โดนแต่บักนี้ล้วงไง ด้วงอ่ะ
อะไรพี่
ก็เอาแข็งก่อน
เดี๋ยวตัวสุดท้าย
เมื่อกี้อันติเพิ่งขึ้นพอดี
โอเคไม่เป็นไร
ไม่ทัน เพิ่งขึ้นพอดีเป๊ะ
<clears throat>
กูจะล้วงยังไงวะตัวเนี้ย
ได้ละ
ระวังด้วงนะระวังด้วงนะ
ได้แข็งแล้วมึงมาล้วงกูสิเพื่อน
ดึงมาได้ถ้าดึงโดนกระต่าย
ด้านล่างแล้วไปแป้งไปเล่นกับเพื่อนไป
เฮ้ยด้วงมา
ให้ไปเล่นกับเพื่อน
ใช่พี่จะไปดันให้
ไม่ค่อยบอก
ดูดได้นะดูดได้นะ เออไม่เป็นไรตายไปแล้ว
เจ็บไหมไม่มีใครเจ็บเลย
ดีนะกูไม่วาร์ป <laughs> วาร์ปแตกเลยกู เฮ้ยผมเล่นไม่ได้นะ
หายละมุมนี้โดนจับ
ช่วยไอ้นี่ได้อยู่
โอ้ยมันก็
เฮ้ยตายตายฮารัมตาย
มีแต่ตัวแข็งเอ้ย
ระวังอ้อมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกันกินให้
พี่วีระวังด้วง
เออเออเห็นด้วงอยู่เห็นด้วงอยู่
ไหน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  ไหนด้วง
มันมงก็ใส่อะ
นี่นี่มันอยู่นี่มันดักแอลขวา
โอ้ยมันไม่เอลซ้ายหรอกครับมันอยู่แดงไอ้อยู่ฟ้า บักด้วง
เอ้าก็ก็นั่นแหละ <laughs> มันก็ทรงๆนั่นแหละ
เรียบร้อยเลยค่อย พวกเขามันมันไม่ค่อยไม่ได้โยนเจ้า
มันน่าจะตีก๊อตพี่
กันบ้านสองคน
ตั้งใจเล่นอยู่ ไม่สิบดาวแล้วค่อยโดนล้วงจะเห็นไหมบอกของ
<laughs> โดนล้วงบ่อยแต่กิจป้องกันมันดิ
ใช่กิจไม่ดูแลพี่
ผมแครี่
โดน
น้องบ้าง
นะพี่ผมจะไปกันยังไงเนี่ย
แฉะหมดแล้วแป้งกู
ถ้ามึง ปัก ปักปักด้วงจกก็เอาจกก็เอาเว้ย
ผมไปดันล่างก่อน
เพื่อความมั่นใจเดินไปฟ้าเลยดีกว่า
อย่างนี้พี่ควรทำอะไรดันไปเรื่อยเรียกมันมาอย่าง
เนี่ย
ตัวพี่สู้
เงี้ย
ดูมันที่หลัง
ได้หมดยกเว้นไฮยาเตะ
อืมถ้าเห็นไฮเตะแล้วเสียวอะ
เชื่อมันจะจับผม
อ้าวแล้วเห็นน้องไม่เสียวบ้างอะ
ไม่เสียวเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยอารัมฟิกแล้วอารัมฟิกแล้วอารัมฟิกแล้ว
ยังไม่จับใช่ไหม
ยังไม่จับแต่ฟิกแล้วจะตายแล้วด้วยเนี่ยตายซะ
มามาผมไปปิดตูด
เออ สวยด้วยล่ะ เฮ้ย เฮ้ยพี่วี
เดี๋ยวพี่วีเร็ว
เฮ้ยพี่วีเออ เกือบ ตายบอ
ไอ้เหี้ยเจอมันก็จบกุนจิตว่ะ เฮ้ยเกิดปะนะไม่เกิดไม่เกิด
สวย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 
เฮ้ยดึงได้เฉย
เฮ้ยเฮ้ยได้ดึงได้ โอ้ยบอก
นั่นน่ะตายนะเกิดแต่เกิดแต่เกิดกิจให้แต่เกิด
แค่แข็งแค่แข็งอยู่ เกิดมันเกิดมันเกิดเอาเนี่ย
ให้แต่เกิดให้แต่เกิดกิจเออให้แต่เกิด
เออเออเออ
เออไอเชี่ยจบเลยเกมเนี้ยตึงเกิน
สวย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  ดูบอลกลางดีกว่าเว้ย
ไม่ตายว่ะ
ตีด่าก่อน
ไม่ตายนะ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 ไม่ตายไม่ตายไม่ตายกิจ
โอ้ยก็จะตาย
โอ้โห
ไม่เป็นไร
ตีด่าก่อน ตูม
มันกลางมา
ว่าผมสไลด์ไม่ทันไม่ใช่ดูว่ามันเห็นผมนึกว่ามันไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยว
ล้นไม่กดสไลด์แล้วมันกดตีไม่ทันตัวมันหน่วงๆอ่ะ มาดิใครยังตังไม่มีน่ะ
ตรงตรงกลางเราดูดให้ผมหน่อย้
โอ
หายละ
ยฟ้ามึงมึงก็ได้น้องก็บอกตายนะเออ
ไปด้วย เอ้ยสู้เลยสู้เลย โอ้ยเผลอยิงไป้ว่ะ
โอ
มาจดแล้ว
ย
มันเกิดครับ
โอ้ยไม่มีแข็ง เอาเลยเอาเลยเจ้าพี่วีเจ้าสู้ๆ
ไป
โอ้หายเตะคนเดียวอ่ะ
โอ
ไปตรงก้ลางเอ็นดีกว่า
เออมีกิจก็ชื่นใจหน่อย ไปถ้าเหลือไม่ใช่กิจเนี่ยกูไม่ไปต่อแล้ว
ไม่ทันหรือเปล่าครับทันครับ
เฮ้ยฟ้ามีด้วยครับ
แต่ขอบคุณร้อยดาวนะ
จบเกมนี้ก่อน
ใช่ เขาบอกว่าเขา carry เขาไม่เคยแคร์พี่เลย
ค้ำแล้วกระจายเลยแกค้ำแล้วกระจายหายาเลยเดินสูงไปเลยเดี๋ยวมันก็เข้ามากัน
พี่เอ็นเลยนะ
ใช่
ยังไงมันก็เข้ามากัน
เห็นไหม
จะฆ่าก่อนก็ได้พี่
จะจบแม้กระทั่งไม่มีค่อยเขาไม่เคยเห็นหัวค่อยเลย ไม่ ไม่เคยมีค่อยอยู่ในสายตา อืม
ชนะได้ไอ้สัส
หัวใจก็ไม่มีในสายตาก็ไม่มี
โอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้วเกมนี้ มีเมดมันไม่มีเลยว่ะ โอ้
เหรอ ใครเล่นวะ
เมด เออมันไม่ออกตัดเลือดด้วย
กิจเนี่ย แม่กิจไม่รู้จักออกตัดเลือดไงกิจเป็นเมดอะเพื่อนกิจไม่ออกไง
หืม
โอ้ดาเมจกิจแม่งสองแสนเจ็ดอ่ะ
ผมเป็น carry พี่แป้งใจเย็นๆ
เห็นไหม กิจก็มีแต่ carry แต่ไม่เคยแคร์พี่เลยใช่ไหม
เออ
ผมแคร์พี่แป้งเสมอแหละครับแต่พี่แป้งเป็น mage ไง